คุณผู้ชมคะต้องบอกว่ามีคุณยายคนหนึ่งค่ะ แกเนี่ยป่วยเข้าโรงพยาบาลนะคะ ไม่ยอมกินข้าวกินน้ำเลยค่ะ สุดท้ายคุณตามาหาน้ำตาไหลเลยกอดกันค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าหลายคนที่ดูแล้วเนี่ยกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่จริงๆนะคะ เรียกได้ว่าเรื่องราวนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ซึ้งมากๆค่ะ เพราะว่าผู้ใช้ TikTok ที่มีชื่อว่าคุณลูกศรหนึ่งห้าหนึ่งหกนะคะ ออกมาโพสต์คลิปที่ชวนน้ำตาไหลแล้วก็บีบหัวใจมากๆค่ะ หลังจากที่คุณยายเนี่ยป่วยต้องนอนโรงพยาบาลนะคะว่าคือด้วยความที่ป่วยแล้วก็ทรมานแล้วนะคะ คุณยายร้องไห้ไม่ยอมกินข้าวกินน้ำคงอยากจะกลับบ้านคิดถึงตานะคะ บอกคิดถึงคุณตามากเลย งานนี้ลูกหลานไม่รู้จะทำยังไงค่ะ ตัดสินใจพาคุณตามาเยี่ยมคุณยายที่โรงพยาบาลจากในคลิปคุณผู้ชมคะจะเห็นได้ว่าคือคุณยายเนี่ยร้องไห้ตลอดเลยไม่ยอมกินข้าวหลังจากที่ป่วยด้วยความที่ป่วยด้วยนะคะ แล้วก็คิดถึงคุณตาด้วย ป่วยนอนที่โรงพยาบาล เอาแต่บอกคิดถึงคุณตาคิดถึงคุณตา ซึ่งทางลูกหลานก็ไม่รู้จะทำยังไงดี ตัดสินใจพาคุณตาโอเค ในเมื่อคิดถึงปุ๊บพาคุณตามาหาที่โรงพยาบาลเลยค่ะ แล้วก็ไปยืนที่ข้างเตียงคุณยาย ปรากฏว่างานนี้คุณผู้ชมคะคุณยายเนี่ยปล่อยโฮอย่างหนักน่าจะด้วยความคิดถึงมากเลยนะคะ คุณตาก็ได้แต่เอามือจับแขนคุณยายแล้วก็หอมแก้มให้กำลังใจเป็นภาพที่เรียกได้ว่าเห็นแล้วมันเป็นอะไรที่มันเป็นความรักที่สวยงามคุณผู้ชมคะกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่จริงๆค่ะ ซึ่งหลังจากคลิปเอ่อเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปนะคะ ก็ทำให้มีชาวเน็ตเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็คอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ยอดวิวทะลุไปถึง สี่ ล้านวิวเลยนะคะ หลายคนซาบซึ้งในความรักของคุณตาแล้วก็คุณยายคู่นี้มากๆค่ะ พร้อมกับหลายคนอวยพรนะคะ บอกว่าคุณยายอยากจะให้คุณยายเนี่ยหายป่วยไวๆนะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เจ้าของคลิปนะคะ ได้มีการเข้ามาตอบค่ะว่าขอบคุณทุกๆความห่วงใยนะคะ ขอบคุณกำลังใจที่ส่งให้ถึงคุณตากับคุณยายด้วย อ่านทุกคอมเมนต์แต่ตอบไม่หมดจริงๆค่ะ ตื่นมาตกใจมากเลย ถือว่าเป็นความรักที่แบบ คนเรามันเคยอยู่ด้วยกันตลอดเนาะคุณผู้ชมเนาะ วันหนึ่งก็ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล มันก็ด้วยความที่แปลกที่ด้วย แล้วที่โรงพยาบาลมันก็ไม่ค่อยมีไม่อยาก ไม่ได้อยากไปนอนอยู่แล้วคุณผู้ชมค่ะ ประกอบกับโอ๊ยคิดถึงคนที่บ้านด้วยร้องไห้ไม่ยอมกินข้าวกินน้ำ แต่พอคุณตามาหามันเหมือนมันก็เหมือนได้กำลังใจขึ้นมาคุณผู้ชมค่ะ มันก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่เออเห็นแล้วก็ซึ้งไปตามๆกันจริงๆค่ะ